ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge บอกรักแฟนกันนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเตรียม map สำหรับการบอกรักแฟนเนาะทุกคนเนาะแผนของผมเนี่ยคือทำอะไรให้มันเรียบง่ายครับทำเป็นว่าหลอกถ้ำครับเดี๋ยวล่อให้แฟนเข้ามาในนี้ แล้วก็จะทำเป็นบอกรักเนาะจุดบอกรักตรงนี้นะครับผมช่วงวันวาเลนไทน์ไม่ได้เจอหน้ากันก็คิดถึงกันแหละนะเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะไม่ได้ไปหาแฟนโรงเรียนปิดอะไรงี้ถ้าโรงเรียนปิดก็ไปไม่ได้ใช่ปะก็คิดถึงแฟนเนาะก็นั่นแหละครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็มาบอกรักแฟนในเกมได้นะครับผมโอเค วางไฟไว้งี้ แล้วก็ทำป้ายบอกรักนะครับอ้อแต่ก่อนที่ผมจะไปเริ่มเนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยแชร์ challenge เนี่ยไปให้คนอื่นทำด้วยนะครับผมวันที่ 14 กุมภาเนี่ยคือวันวาเลนไทน์ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องบอกรักแฟนใครที่มีแฟนแล้วก็บอกไปให้สำหรับสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ TikToker ทุกคนนะครับที่ทำเป็นคอนเทนต์หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆ รุ่นพี่หรือรุ่นน้องก็ตามนะครับหรือว่าแฟนแฟนเก่าก็ได้นะครับแชร์ไปให้เขาดูนะฮะบ่งบอกว่าเราเนี่ยรักเขานั่นแหละครับเพราะงั้นเนี่ยก็ฝากแชร์ไปคนอื่นด้วยด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาบอกรักแฟนกันดีกว่านะครับผม ไม่มีแฟน ใช่ครับ พี่ไม่มีแฟนครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาอยู่ตรงนี้ทำไม ตรงเนี้ยปล่อยไว้ให้คนที่เขามีคู่ดีกว่าครับ ส่วนเราไม่มีคู่ครับ เราก็อยู่ตัวเดียวเนาะไม่ต้องเศร้านะ เห็นเขารักกันแล้วเศร้าจัง